ละครสั้น FC เรื่องเมื่อแม่ค้าบูลลี่ฉันว่าอ้วน ใครที่ขอละครสั้น FC เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวก่อนนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยคาเฟ่คาเฟ่โอ๊ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาของกินอร่อยๆก่อนดีกว่า ไหนนะ อุ้ย โอ้โห ว่างเปล่าเชียว เดี๋ยวไปร้านมินิมาร์ทไปหาของกินอร่อยๆก่อนดีกว่า ในที่สุดก็ถึงร้านมินิมาร์ทสักทีเดี๋ยวลงไปซื้อของอร่อยๆก่อนดีกว่า วันนี้จะ diet ด้วย เพราะว่าจะลดน้ำหนัก ก็ซื้อชานมไข่มุก ซื้อนู่นนั่นนู่นนี่ เอาไดฟุกุด้วย อุ๊ย ยำสาหร่ายเอาข้าวปั้นไปด้วย เอาขนมเลไปด้วย เอาช็อกโกแลต เอามาม่า โอเคได้มาแล้ว นี่ค่ะ อุ๊ยทำไมน้องอ้วนจังเลยคะ อ๋อค่ะค่ะ นี่น้องทำไมไม่ diet คะ อุ๊ย ดูสิอ้วนก็อ้วนดูสิ โอ้โห ซื้อแต่ขนมของหวาน พี่เอาสลัดถ้วยหนึ่งค่ะ เฮ้ย แค่สลัดถ้วยหนึ่งมันจะพอเหรอ ขนมของหวานก็20กว่าห่อแล้ว แค่สลัด เฮ้ย อะไรนี่ นี่จ้ะ นี่ สรุปพี่จะขายให้หนูไหมคะ โอ๊ย ก็ขายอยู่แล้วสิ อย่าเว้ามากสิ ค่ะค่ะพี่ไดอาน่า จ้า เฮ้ย อะไรนี่ โอ้ อ้วนหนึบหนับเลยดูหุ่นพี่สิ หุ่นดีขนาดเนี้ย อ๋อค่ะค่ะ โอ๊ย ทีหลังหัดกินสลัดบ้างนะ ค่ะ โอ๊ย ทำไมแม่ค้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห มาบูลลี่ฉัน เฮ้ย บูลลี่ฉัน ว่าฉันอ้วน โอ๊ย เนี่ย ฉันแค่ใส่ชุดเอง อะไรของแม่ค้าเนี่ย เดี๋ยวไปกินของก่อนดีกว่า เสร็จแล้วก็ทำ ASMR ด้วย ว้าว กินตามอิโมจิ น่ากินจังเลยเนี่ย เดี๋ยวมากินกัน อิโมจิแรกก็คือปลานะคะ ไม่รู้เหมือนกันแหละ มันคือปลาหรือเนื้อ แต่เอาเป็นปลาไว้ก่อน อร่อยค่ะ อร่อย อันต่อไปก็คือเค้กค่ะ โอ้โห อันนี้น่าอร่อยจัง เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยสิ อร่อย อร่อย อันต่อไปก็คือ ไก่ณเวลาตอนเย็น นี่มันก็เย็นแล้วเดี๋ยวไปหาของกินก่อนดีกว่าลาลาลาเออยู่ไหนนะ อยู่นี่ไง อุ้ยว่างเปล่าเลยโอ้ยฉันก็ต้องไปซื้อใหม่อีก เสร็จแล้วก็เจอเจ๊ดังนะ โอ้โห เจ๊แกเนี่ยขี้บ่นจริงๆเลยแถมบูลลี่จี้ฉันด้วยว่าอ้วน ฉันยอมรับบ่ได้น่ะในที่สุดก็ถึงร้านมินิมาร์ทสักทีเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า อ้าวน้องอ้วน ทำไมจอดอยู่ตรงประตูเนี่ยเกะกะเอ้ยขวางทางชาวบ้านชาวเรือนเขาที่หลังไปจอดอยู่บนหลังคาเพ่เลยนะเพ่ให้จอด เออค่ะค่ะเจ๊แกนี่ก็โมเยอะนะเนี่ยอุ้ยจอดอยู่บนหลังคาโอ้โหใครจะไปจอดได้เนี่ย นี่ค่ะเพ่ไม่เอาสลัดเหรอ เอาค่ะ เอากี่ถาดดีจ้า5ถาดดีไหม ไม่ค่ะ เอาหนึ่ง โอ้โห กินน้อยจังเลยเนี่ย โตอย่างกับช้างน้ำเลยนะ โอ้โห เออค่ะค่ะ ดูโตเกตสิ โตผอมเรียวเป็นสลาเวนเดอร์เลยนะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอ๊ย อะไรของเจเนี่ยบอกว่าเป็นตัวสลาเวนเดอร์ โอ้โห ดูตัวมาเอฟหนึ่ง โอ๊ย ก็คล้ายๆเราแหละ เสร็จแล้วบอกว่าตัวเองเป็นสลาเวนเดอร์ อุ๊ย ลืมซื้อข้าวปั้นมาอีก1ชิ้นกับไอไดฟุกุ 5 ชิ้น อุ๊ย เกือบลืมไปเลยแน่ ว่าจะเอาไปกินตอนดูซีรีส์หรือดูช่องเกจิ Channel เออ นี่ค่ะซื้อบลาบลาบลาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้า อุ๊ย กลับมาอีกแล้วเหรอ เพิ่งกินไปเหรอ โอ้โห ตัวอย่างกับช้างน้ำเลยจ้ะน้อง โอ้โห ดีและที่กินไม่อิ่มจะได้มาเหมาของพี่หลายๆนะจ๊ะ ค่ะค่ะทำไมแกเขาชอบบูลลี่ฉันจังเลยวะ โอ๊ย เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ปวดท้องกินอะไรมาบ้างเนี่ย โอ้เยี่ยวนี่นาตอนแรกก็นึกว่าอึ เดี๋ยวออกไปหาเจ๊ก่อนดีกว่า นี่ค่ะ อุ๊ยเหม็นเหม็นเหม็นอือหือคลี่มาเหรอจ๊ะ โอ้โห ส้วมเจ๊ตันหรือเปล่าเนี่ย ตัวอย่างกับช้างน้ำอเมนมอสเลย เดี๋ยวก่อนนะคะเจ๊หนูไม่ได้ขี้นะ แค่หนูเยี่ยว โอ้ยพูดความจริงมาก็ได้จ้า เจ๊ไม่บอกใครหรอกวะมันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติ อ๋อค่ะค่ะค่ะ จ้า อ๋อค่ะค่ะเจ๊จ้าหนู โอ้โห ตัวอย่างอ้วนเลยอ่ะ โอ้โห เกิดมาก็อ้วนแบบนี้เลยไหมล่ะ โอ้โห น่าสงสารจังเลยนะ ตัวอ้วนแบบนี้กินเยอะ โอ้โห พุงออกเลยเนี่ย ดูแขนขาใหญ่มาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงคือเก๊นึกถึงผู้ชายแบบตัวร่างใหญ่เหมือนยักษ์เลยนะเนี่ย อ๋อค่ะค่ะจ้า โอ้โห ตัวอ้วนมากเลยอ่ะหนู หัดกินน้อยๆหน่อยนะค่ะ เฮ้ย อะไรของเจ๊เนี่ย บูลลี่ฉันอีกแล้ว มาทีไรก็โดนบูลลี่ มาตอนนั้นก็โดนบูลลี่ วันต่อมา เฮ้ย ไปซื้อของก่อนดีกว่าจอดตรงนี้แหละขวางหน้าประตูเลย เฮ้ย อีหนูนั่น รถคันนี้คุ้นๆแฮะ เฮ้ย อะไรนี่ สวัสดีค่ะเจ๊ เฮ้ย ใช่หนูเมื่อวานไหมเนี่ย ใช่ค่ะ โอ้หัดกินข้าวบ้างนะเนี่ย โตพร้อมมากเลยอ่ะ โอ้แห้งติดกระดูกแล้วเนี่ย ดูสิ มีแรงเดินไหมเนี่ย หนูกินให้มากๆนะอ๋อค่ะเจ๊ ตอนนั้นก็ว่าฉันอ้วน ตอนนี้ก็ว่าฉันผอมติดกระดูก เอายังไงแน่เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย